สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระของการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ วันนี้พิเศษครับวันนี้ดีใจมากครับเป็นครั้งแรกที่เกษตรรั้วบ้าน ได้พันธุ์ของแคคตัสเป็นไงครับ
มาเลี้ยงนะครับ
เพิ่งได้มานะครับ เดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้านนะครับ เขาวางอยู่หน้าบ้านก็เลยคุยกับเขา เขาก็เลยให้ เลี้ยงในราคาถูกๆครับ มาดูกันนะครับ พันธุ์แรกครับ เห็นไหมครับเอสโตไปตัมนะครับ ดูสวยนะครับ เป็น พุ่มใหญ่นะครับเดี๋ยวรอให้เขาโตนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ยิมโนนะครับ อันนี้ก็รูปทรงคล้ายๆกันครับ รอให้เขาโตอีกหน่อยหนึ่งเราค่อยขยายนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แมนปิลาเวียอันนี้ เห็นไหมครับ สวยเลยนะครับ อีกหน่อยก็โลบิเวีย เห็นไหมครับ อันนี้เหมือนคอนโดสูงเลยรอให้เขาโตขึ้น แล้วเราค่อยขยายนะครับ เป็นการนำมาเลี้ยงเพื่อศึกษานะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ มาดูครับพิเศษอีกอันนึงนะครับ นี่ก็คือ คอนโดนางฟ้า เห็นไหมครับ อืมรูปทรงเขาก็ เหมือนกับคอนโดนางฟ้าจริงๆครับ โอเคเลยนะครับ ได้มาเลี้ยง
สวยครับ
ก็จะดูแลและก็ศึกษานะครับไปเรื่อยๆนะครับเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ก็จะนำมารายงานให้กับ พี่น้อง ชาวเกษตรที่รัก ในการเลี้ยงแคคตัสนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับมือใหม่ครับ ความรู้เกี่ยวกับแคคตัสเพิ่งเริ่มต้นครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับเกษตรรั้วบ้านชาแนล รายงานครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ